โอ้ย มันคือแซ่บแท้เหล้านี่นะ กินยามใดก็บ่เคยผิดหวังจักเทื่อ อืม ผัวนี่มันเฮ็ดได้หือผัว นี่แม่ผัวมันคือเก่านี่ สัญญากับเราว่าสิบ่มี กลับไปพ้อจนได้โอ้ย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  คันกูบ่นำไปนี่กู ก็เลยสิบ่รู้สิให้มันตั๋วอยู่จั่งซี้ตลอดเวลาโอ้ยบักผากมึงเอ้ย มึงคือบ่เหลือโตนกูแหน่หือ กูเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานงอกงอกงอกอยู่มึงไปมีผู้ใหม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยน้อ
เอา เอา
เอ้า
เป็นหยังล่ะเกดคือกินเหล้าน้ำกลางเว้นจังซี่เดี๋ยวนี้ยามกลางเว้นก็กิน
พี่อ้าย พี่อ้ายมาก็ดีแล้วพี่อ้ายรู้บ่ว่าน้องนี่น้องนี่น้องเนี่ย
โอ้ ยปวดแล้ว เอาเป็นหยังอีกบาด
น้องอกหักพี่อ้ายรู้บ่
เออ
ว่าอีป๋ากับผัวข้อยแล้วพี่อ้ายป๋า
สิปาอีกแล้ว
ป๋าเทื่อที่ร้อยก็อย่าข้อยเที่ยนี้สุดท้ายแล้วพี่อ้าย
โอ้ ย ว้ายจักแล้วข้อยได้ยินเจ้าว่าอยู่นี่โอ้ย หลายปีแล้วอันว่าสิปาอยู่นี่บ่เห็นปาจักเทื่อ
อย่ามาเว้าพี่อ้าย
เอา
นี่ป๋าอีหลีป๋าคักๆพี่อ้ายรู้บ่
เอา พูดจังไดเดี๋ยวนี้
มันกับอีแมวเหมียวอั่นอีแมวหมาอั่นมันไปอยู่นำกันแล้ว
อืม เออ
ไปเช่าห้องอยู่แล้วพี่อ้ายข้อยเห็นกับตาข้อยเห็นคาหนังคาเขาพี่อ้ายเอ้ย
นี่มึงบาดนี่
โอ้
เจ้านำไปพ่อพุ่นวะเดี๋ยวนี้
พ่อพี่อ้ายโอ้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 ย
โอ้ยตัวพ่อจังมากินเหล้าอยู่นี่กินเหล้าผู้เดียวนี่ มันบ่แม่นนี่ล่ะเกด
ข้อยบ่คิดเลยพี่อ้ายว่ามันสิเฮ็ดกับข้อยจั่งซี้
เอา มันแม่นบ่น้อไปเห็นเขา
โอ้ยเห็นเห็นแล้วพี่อ้ายเห็นกับตาเห็นกับตาเห็นกับตา
โอ้ยก็อย่ากินหลายปานนั้นเนาะ
กินให้มันตายพี่อ้ายข้อยสิกินให้มันตายเลยมื้อนี้
โอ้ย มันบ่ตายดอก กินเท่าไหร่มันก็แห้งคืดแล้ว เฮ้ย
แม่นบ่คือพี่อ้ายโอ้
เจ้าสิไปอยู่จังได้เจ้าป่าเขาไปแล้ว
อยู่นำพี่อ้ายตั่วพี่อ้าย
ห้าวะ เออ
พี่อ้ายน้องอยู่นำแม่เด้
โอ้ยเจ้าเว้ามานี่คอยเว้ามานี่เป็น
อพี่อ้าย
หลายปีแล้วเจ้าปฏิมาอยู่น้ำข่อยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เอ้า แล้วพี่อ้ายสิบ่ให้น้องอยู่นำติ
โอ้ยก็อยู่อยู่ โอ้ยคอยก็เว้าเล่นซื่อๆเว้าหยอกเจ้าซื่อๆบ่แม่นสิมาอยู่น้ำอีหลีได้
ผัวก็ยังบ่เอา
เออ
พี่อ้ายยังสิบ่เอาอีกบ่
โอ้ยอย่าไปเว้าจังสั้นเอาอยู่เห็นว่าก็ได้
ว้ายคือเว้าจั่งซี้เนาะบาดพี่อ้ายแหม
โอ้ยเจ้าก็ได้
ข่อยแค้นมันพี่อ้ายข่อยแค้นข่อยแค้นมันข่อยแค้นมัน
โอ้ยสิไปแค้นหยังกะดักกะดอนาเกต
ข่อยแค้นมัน
เจ้าก็ทำใจเจ้าไว้นี่แหมเห็นว่าก็ได้แนว เสียใจล่ะมากินเหล้าจังซี่มันบ่ดีเด้
อย่าพี่อ้ายอย่า ข่อยสิกินให้ฮู้ข่อยสิกินมื้อนี้มื้อสุดท้าย
เออ
ข่อยก็สิปามันพร้อม
โอ้กินมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วเจ้าสิปะเขา
ปามัน
โอ้ย
ปามันคักๆพี่อ้ายฮู้บ่
เนาะ อืม โอ้ย
ฮู้หยังมันตั๋วข่อยว่าจั่งใด
เอา
มันเฮ็ดนำข่อยดี ดียามมื้อเช้าหั่นพี่อ้าย
อืม
เออหาเฮ็ดอันนั้นนี่บ่ค่อยหลงคารมมัน
อืม
เอ้ามันคือดีผิดปกติแท้ข่อยว่าพี่อ้าย
อืม
ไปตามไปหยังพี่อ้ายเอ้ยโอ้
โอ้บัดนี้เขาไปเจ้าน้ำก้นเขาไป
ย โอ้ยพี่อ้ายเอ้ยพี่อ้ายเอ้ย
โอ้ยเนาะน่าเกลียด เจ้าก็จะกินหลายพอแล้วทำนี่ อุ้ย
เหล้านี่มันดีอีหลีเนาะพี่อ้ายเนาะ
แม่นมันดีอยู่
มันซื่อสัตย์กับเรา
มันซื่อสัตย์
กิน เท่าใดก็เมา ว่าสิเมาคักๆพี่อ้าย
เจ้าอย่าว่าเหล้านี่มันสิซอยให้เศร้าคืดกินเท่าไหร่มันแหงคืดนะเกตเอาละเจ้าจะกินหลายหลายมันเสียสุขภาพเด้กินเหล้า
อือ โอ้ยพี่อ้าย
อุ้ยเจ้าก็เป็นคนจังซี่
เฮ็ดจั่งใดข้อยสิลืมมันได้พี่อ้ายโอ้
แต่มันก็จังซี่แล้วคนเฮานี่
ย เนาะผัวแหม
คนเฮานี่ มันลืมกันได้ยาก ข้าสั่นก็สิปะเฮ็ดหยังเจ้าก็เว้ากันดีๆบ่ได้บ่
บ่ข่อยบ่ให้อภัยแล้วพี่อ้ายเทื่อนี้ข่อยบ่ให้อภัยข่อยเห็นคักๆพี่อ้ายรู้บ่มันอยู่ในท่าใดพี่อ้ายเจ้ารู้บ่
โอ้ย โอ้ยก็บ่ฮู้แหล้วเนาะเจ้าบ่ไป
มัน ศีลเขียนเหรอก็ตีประตูเข้าไปเลยพี่อ้าย
แม่ มึง ไปเห็นคักปานนั้นบ่นะเกต
โอ้ยหัวใจสิสลายพี่อ้ายเอ้ยหัวใจสิสลายโอ้ทรมานแท้พี่อ้าย
โอ้ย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 
ข่อยบ่คิดเลยว่ามันสิเฮ็ดกับข่อยจั่งซี้พี่อ้าย
แม่นอยู่ดอก
เสียแรงข่อยเทิดทูนมันเสียแรงข่อยรักมันเสียแรงข่อยหลงมัน
ปาด
ข่อยทุ่มเททั้งชีวิตข่อยมา มันบ่น่าสิเฮ็ดกับข่อยจั่งซี้พี่อ้าย
โอ้ย เจ้าไปเห็นคักปานนั้นก็โอ้ยคำแม่นข่อยก็อดบ่ได้คือกัน
พี่อ้ายเจ้าเชื่อบ่
อืม
ข่อยเหลียวเห็นมันโซแมงวีนี่พี่อ้ายเอ้
เออ
ยข่อยบ่อยากโอ้ อ่ะข่อยบอกมาในเมื่อมึงบ่ได้เลือกกู
อืม
กูกับมึงต่างคนต่างจบกัน
เออ
อ่าในเมื่อมึงเลือกเขา
โอ้เจ้าก็อดได้เนาะ
อดพี่อ้าย
เออ ป้าดคันแม่นข่อยย้านอดบ่ได้อยู่
โอ้
ย้านย้าน
บ่ได้นี่พี่อ้าย
ย้านศูนย์คือก็หม่องอยู่
ก็เขามีผู้ใหม่อะพี่อ้ายเขามีผู้ใหม่
เออโอ้ย มีผู้ใบก็เป็นหยังเป็นน้ำไปพ่อคักปานนั้นนี่เอาอีกแล้วบาด โอ้ยน่าเกลียด
ดีน้ำตาพี่อ้ายไปซื้อมาอีกพี่อ้าย
โอ้ยบ่ละบ่ละเอาซ้ำนี่ล่ะจะไปกินหยังหลายแท้
เอามันเบิด โอ้
มันบ่แม่นแนวสิกินหลายปานนั้นเด้
ข้อยสิกินอยู่นี่ข้อยสิ
เสียอกเสียใจเขาบ่ให้กินเหล้า
กิน ไผว่าเดี๋ยวนี้กินเหล้าตัวมันดีอ่ะ
โอ้ยกินเหล้ามันก็แห้งคืดหลายตัวเจ้าจะไปกินเหล้าจังซี่แหม โอ้ย
คิดหลายหยังพี่อ้ายคิดหลายหยัง
เออ เป็นผู้หญิงผู้หญิงเอ้ามันก็คิดหลายตัวมันก็ลืมเขาบ่ได้กินเหล้าเท่าใดมันถึงลืมเขาบ่ได้
ข้อยกินอยู่เนี่ยกินอยู่กับพี่อ้ายนี่ไผสิว่าหยังเดียวนี่ข้อยบ่ได้ไปกินทางอื่นแหม
เอ อก็แม่นอยู่บ่มีผู้ใดว่าอยู่
อี
โอ้ยเจ้าก็ได้โอ้ยเนาะ
ข้อยสิอยู่ได้บ่พี่อ้ายข้อยสิอยู่ได้บ่ข้อยบ่มีมันข้อยสิอยู่ได้บ่พี่อ้าย
เสียใจนำเด้ โอ้ ยอยู่บ่ได้ก็อยู่นี่ล่ะอยู่นำพี่อ้ายนี่ล่ะพี่อ้ายสิเบิ่งสิแยงเอง
พี่อ้ายอย่าทิ่มข้อยเด้ออย่าทิ่มน้องเด้อพี่อ้าย
เอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะหม่องอยู่แต่เก่าก็อยู่นี่อยู่แล้ว เจ้าสิไปไสเดียวนี่
เสียแฮงกูฮักมึงบักห่ามึง
โอ้ยเนาะคนเฮานี่
อี
เฮ็ดจังไดจังไปถิ่มเหล้าคักปานนั้นไปเฮ็ดใส่เหล้าคักปานนั้นเฮ็ดให้เราเห็นกับหูกับตา
ฟ้า กูบ่นำไปพ้อเห็นมึงนี่กูก็สิซั่วอยู่อีก้โดนโอ้ย
อืม โอ ย โหดแล้ว
เนาะเนาะ
เฮ็ดจังไดน้อเนาะ
พี่อ้าย
คันแม่นข่อยไปเว้าคืนมานี่เจ้าสิคืนอยู่บ่นะ
บ่ข้อยบ่คืน
บ่คืน
พี่อ้ายหาผัวใหม่ข้อยเลย
โอ้ย โอ้ยเนาะ หาผัวใหม่ก็หามันบ่ถูกใจมันก็สิยากข่อยอีกคือเก่าหั่นล่ะ
คันพี่อ้ายบ่หาให้นั่นข้อยก็สิบ่เอาข้อยก็สิอยู่กับพี่อ้ายนี่ล่ะ
โอ้ย เฮ้ยอยู่โดนบ่ได้เด้นะเกตอยู่นำจังซี่ก็ได้
เอ้า
เอาเจ้าก็ไปข่อยเอาบ่ยากดอกข่อยสิหาหม่องอยู่ให้ไปอยู่นำเอื้อยเจ้าก็ได้โอ้ย
โอ้ย โอ้
พอแล้ว
ย อีรังเกียจน้องลุงอีกบ่เดียวนี่
บ่ได้รังเกียจละ อย่าไปเว้าความนั่นมันบ่แม่น
บ่แม่นเลยพี่อ้าย
เว้ารังเกียจรังเกิดมันบ่แม่นข่อยนี่ฮักเจ้าคือน้องคู่นุ่ง
เออ
เออนี่จังซั่นแล้ว
เออ
โอ้ย
เออพี่อ้ายโอ้ก็สิฮักแล้วพี่อ้าย
โอ้ย โอ้ยเอานอนลงซะนอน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  โอ้
เออ
ยโหดแล้วอย่าไปกินข้าวปานนั้น
นอนจังไดข้อยสิคุยกับพี่อ้ายนี่นะสินอนจังไดข้อยบ่ได้เป็นหยังข้อยบ่ได้เมาแหม
เอา โอ้ยบ่เมาวะนี่แม่เว้าไปทั่วที่ทั่วแดนแล้ว
โอ้
โอ้ย บัดหาเศร้าเมามาเจ้าปฏิว่าจังไดหั่น
หือ
อันนี้เราเว้าไปทั่วที่ทั่วแดนเจ้าอย่ากินอีกคันกินอีกแล้วมันเว้าไปทั่วที่ทั่วแดนบัดหาไทบ้านไทเมืองเขาได้ยินเขาเจ้าสิซา
ไผสิซาก็อย่าว่ามัน
เออ
ข้อยบ่งึดหรอก
แม่นแล้วเจ้าควายพี่เราเงืด
เอ้า พี่อ้าย มันสิอยู่จั่งใดฮึพี่อ้าย
ว่ายกะจักเขาแล้วเนาะ
มันสิอยู่นำเจ้าได้บ่
อยู่จังไหนกะย่านะอย่าไปคิดนะเจ้านะ
เอ้า ข้อยลืมมันบ่ได้แหมพี่อ้าย้
โอ ยเนาะ
โอ้ยได้พี่อ้าย
ถ้ามันเฮ็ดให้คักปานนั้นแล้วเจ้าสิอยู่ลืมบ่ได้ซะบ่ซ้ำคนจังซั่น
ฮะ มันข่อยหาของข่อยเด้พี่อ้ายโอ้ย
โอ้ย
นัวนัว
มันแม่นอยู่ดอกเจ้าก็ฮักของเจ้าหั่นล่ะก็คือข่อยนี่ล่ะคันข่อยได้ฮักข่อยก็ฮักของข่อยคือเก่า
เออ เออโอ้
โอ้ยเนาะ จักซี่ดอก
อืม
จะไปกินดูหลายก็ยังว่าอุ้ยเรากลัวเดียวสิกินผู้เดียวหมดวันนี้แม่
อื
มันก็ตายเท่านั้นตัวคนแม่
มเฮ้ยอาจกินบ่นี่กินบ่บ่ได้กินอีกบ่ได้กินบ่เนี่ย
บ่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อข่อยบ่กินดอก
โอ้ยเจ้าอย่าว่าพี่อ้าย
อืม อืม
แต่ว่าแม่นคือพี่อ้ายว่าเด้
น้อยเป็นหยังสิบ่แม่นเดี๋ยวนี้
ในเมื่อมันลืมเราได้
เออ
เราก็ต้องลืมได้กัน แต่มื้อนี้เป็นต้นไปพี่อ้าย
เออ
ข้อยสิ หาเลยผู้ชาย บักใดหล่อๆ
อุ้ยเจ้าก็อย่าไปคิดจังซั่นนะเกด
ฮะ แม่นบ่คือพี่อ้าย
เจ้าสิไปหาเฮ็ดหยังเจ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนาะอยู่เฮือนอยู่ซ่านมันก็บ่อึดดอกผู้ใดมาหานั่นน่ะ
เนาะพี่อ้ายเนาะ
ฮู้เออ
ว่าไปสิเนาะพี่อ้ายเนาะบ่งามเนาะพี่อ้ายเนาะ
โอ้ยมันก็บ่งามแล้วเนาะเขาสิว่าอั่นโอ้ย
อืม เอ้า
โพดแล้ว
พี่อ้ายก็ข้อยเป็นจั่งข้อยสิลืมมันได้บ่
ไว้ เป็นหยังจังสิลืมบ่ได้ตัดใจเอาตัวคน มันก็อยู่กับใจเจ้าของหาเว้า เจ้าของอย่าไปคิดนำเขาหลาย
เออ
โอ้ยเนาะ
เออ
โพดแล้วนะเกตนี่จัก สิให้เฮาคิดนำจังไดจักสิให้เฮาเว้าจังไดหรือบ่ฟังแล้วกินเอากินเอาอยู่จังซี่
เออ
โอ้ย สิไปเฮ็ดจังไดเนาะ สิเฮ็ดจังไดเนาะ จักซี่แล้วคันมาเมาก็มาเมาอยู่กับพี่อ้ายจักสิเฮ็ดจังไดพี่อ้ายก็เฮ็ดหยังบ่เป็นเนาะ
พี่อ้ายเจ้าอย่าทิ่มข้อยเด้อพี่อ้า
โอ้ยข่อยสิไปชิมเจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ก็จังซี่แล้ว
ย เจ้ารู้ว่าพี่อ้ายนี่ดีกับน้องกับนุ่งตลอดเลย
โอ้ยคันข่อยบ่ดีกับเจ้าก็สิเฮ็ดจังไดล่ะเนาะไทบ้านไทเมืองก็สิว่าบ่ดีกับน้องกับนุ่งอีกล่ะ
โอ้มื้อนี้พี่อ้ายคือหล่อแท้วะ
เฮ้อ
โอ้ คือหล่อแท้พี่อ้าย
เจ้าอย่ามาย่องจังซั่น
เอ้า
ย่องไปย่องมานี่ข่อยอดบ่ได้ก็เป็นอยู่ดิ
ฮะ
หุ้ย
เอาก็พี่อ้ายก็หล่ออีหลีเนาะอืม
หุ้ยอันบักแอดมันเป็นจังไดวะมื้อนี้จักเก่ามันคือมาไวแท้เหรอ
พี่อ้ายมันเห็นนี่ไหมมันมาเห็นข่อยจั่งซี้เด้บักแอดหันใหญ่มันมาพี่อ้าย
โอ้ ยให้มันมาโลด น่าเจ้าอยู่ข่อยอ่ยู่จังซี่สิไปเฮ็ดจังได
บ เออ
อยู่ก็ข่อยอยู่ผู้เดียวเนาะย่างขี้ไล่ก็ลูกชายมาเบิ่งมาแย่งนำก็ใครอยู่ดิ
อือ ให้มันกินเป็นหมู่ข้อยบ่ให้มันมากินเป็นหมู่ข้อยบ่พี่อ้าย
เออแล้วแต่มันสิเฮ็ดจังไดล่ะ
เออ
หุ้ย
โอ้ยพี่ไอ้
โพดแล้ว
ก็คือเมาเลยพี่ไอ้
เมาเมาก็เมาอยู่หันละอย่าไปกินดูหลาย
เอา
คุยกันกับข่อยก็ได้ตัวอยู่นี่
หมอ
เอาพอ
นั่นเด้มันมาแล้วพอดี
เอา
เออแกมาแล้ว
เมื่อกี้เราเป็นยังไง
ไว้จักละอกหักว่าท่านกินเหล้าเมาว่าท่านห้ามจังไดก็บ่ฟังนี่
เอา อกหักอีกแล้ว
เออ
เอาเมื่อกี้
อืม
อกหักเดือนละสิบเทื่อผมเลย
อ้าวเดือนละสิบเที่ยในบางนินเที่ยนี่ยัดมึงฟังหน้าเด้อ
โอ้ ย
วางว่า
หน้าป้าป้า ป้ามันแน่นอนเลิกกันเลย
ปะ
มึงว่าอะไรยัง
เมาเลยป้าป้าตอนเราเขาปากนี่แหละป้านั่น
บักนี่มึงว่า
เฮ้ยละพอ
ก็คือคืออยู่ดอกอันอันอันแอด
เออ เออ
มัว
เราเข้าปากยามใดก็มีแต่ปากกับปาบัดหาเช้าแล้วก็
เออมีแต่ปลากับปลา
ขึ้นคือเก่าล่ะ
มึง มึงมึงฟังหน้าไว้
เออฟังว่า
ถ้าหน้าป้าก็มารอบนี่มึงบ่ต้องมาเอิ้นว่าหน้าแก๊ส
เอิ้นว่าจังไหน
เอิ้นหยังก็แล้วแต่มึง
เออ
เนาะจักซี่ละกันกินเหล้าเมา
หน้าป้าแน่นอน
โอ้ยอีหลีนี่
อีหลี มึงเชื่อบ่
อืมบ่เชื่อ
โอ้ยกูเห็นแล้วว่าอยู่บักอันนี้
โอ้
ไล่พวกปานหนังได้เดียวนี่
เออ
หน้า นำไปพอมัน
น้ำพ่ออยู่ไส
โอ้ยอยู่รีสอร์ทอยู่รีสอร์ทอยู่รีสอร์ท
อยู่รีสอร์ท
มึงจักรีสอร์ทบ่
เอา โอ้ปานนั้นบ่พอ
อยู่นำกันอีแมวเหมียว
เออเราไปนับไปเห็นนั่นแล้ว
อยู่กันกับอีแมวเหมียว
นั่น
โอ้ยน่า
เอ้ย
จังซี่แล้ว
น่า
นับไปเห็นมันมากินเหล้าอยู่นี่บ้านนี่กินก็กินอยู่ผู้เดียวจังซี่เฮ็ด
เออ
น่าเหลียวเห็นมันซ้ำนี่ล่ะซ้ำแมงมีเนี่ย
จังได
เฮ้ย ทำยังมี
เออ ความโมโหความโมโห
อืม
มีหยังตอนนั้น ตายเรียบ
บุ๋ม แต่ย่านแต่พ่อ
อืม
โมโห
เฮ็ดเฮ็ดจังได๋บัดนี้เจ๊ไอ้เส้นไหนกับเราบัดนี้ก็คือเมาคักเถอะพ่อ
หวยก็ให้เรากินแล้วก็ฮะ
เฮ้ยผู้ใดเมาบักกะเด้จะเมา
นั่นดิ เฮ็ดจังไดบอกไปนอนก็บ่ไปเฮ็ดจังไดก็กินเหล้าอยู่นี่แม่งืดหลายจักสิเฮ็ดจังได
โอ้ ก็ซั่นเฮาต้องไปเอารถอยู่มาแก้เอาเราก่อนนะพ่อ
หวย ก็ไปเอาโลดแล้วมึงก็แล้วไปเอา
โอ้ ย
ไปเอารถอยู่มาแก้เราแล้ว
เออพุ่นรถอยู่อยู่พุ่นกูก็สิไปอันหาอันเอาอันนั้นเอาสาดเอาหยังมาปูไว้ให้เล่าเมื่อ
อือ อือ
มา
คันซั่นบ่ได้เด้นี่สิมาให้นั่งกินเหล้าอยู่ผู้เดียวอยู่จังซี่โว้ยตายแล้ว
เนาะ
ผัวผัวพี่ไอ้พี่ไอ้ใส่พี่ไอ้
เออ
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 พี่ไอ้ใส่น้อง
โอ
เอออยู่นี่
พี่ไอ้
้ย
ล่ะโอ้ยเศร้าหน้าเศร้าหลังอยู่
ตาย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 พ่อ เจ้าอยู่เฝ้าเราก่อนเด้อ
เออไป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 
ข้อยสิไปเอารถอยู่มาแก้เราเด้อ
เออ
คันคันซั่นก็เจ้าก็นำไปเอาน้ำข่อยได้ล่ะ
เออเออสิไปเอา
เจ้าสาดมาซอยกันน่ะนะ
เออเอาสัตว์ละ
โอ้ยตายแล้วบ่นี้นี่โอ้น่าเกลียดนี่เนี่ย
โอ้ยบ่ไหวแล้วเออนาเกต
จะเก็บไอ้ไว้ใน
เจ้าอย่าเผาไปใส่เด้อเจ้าอย่าเผานั่นข้าเจ้าแก้วก็นอนอยู่นี่
หลอดน้ำตา
ก็สิไปเอา
ที่จะ
ล้ออยู่ก่อน
ไหลมาพี่ไอ้ไปใส่นะ
บ่ไปเอาล้ออยู่มาใส่อู้
โอ้
ลายผู้ปันหยังบาดนี่โอ้ย
ย
พวกเราน่ะเกตนี่ก็ได้
ฝนจะตก
ถ้าได้กินเหล้าเมาก็เป็นจังซี่แหละเนาะ
ฟ้ายังส่งข่าว ให้มีเท่าเท่าเป็นคนสื่อสาร ก่อนจะเปียกปอน โอ้ยเออ